มาเรียนที่ติวเตอร์โอเค อ่าอีกเรื่องนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับคือวิชา static นะครับการบ้านแต่ละ sec จะไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมครับ sec หนึ่ง อ่าอย่างเช่น sec หนึ่งอาจารย์ให้การบ้านชุดนี้อ่ะก็เป็นของอาจารย์คนนั้นนะครับ sec สอง sec สาม sec สี่ sec ห้าและ sec ไม่เหมือนกัน นะมันจะไม่เหมือนพวกฟิสิกส์อย่างพวกเราเรียนฟิสิกส์มีหลาย sec ใช่ไหมฮะแต่การบ้านคือชุดเดียวกันใช่ไหม ใช่ไหมครับณปัจจุบัน <laughs> เออแต่ static คือแต่ละ sec ไม่เหมือนกันเลยนะครับการบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่สามารถที่จะตามไปเฉลยให้น้องครบทุก sec ได้ นะครับเออเพราะฉะนั้นให้น้อง follow ตามโจทย์ที่พี่ให้และเอกสารพี่ นะพี่จะมีแนวมาอีกในช่วงใกล้สอบที่นอกเหนือจากโจทย์ชุดนี้ที่มีอยู่ในมือของพวกเรา นะ แต่ถ้าน้องมีคำถามสงสัยอะไรแบบนี้ครับน้องสามารถทักมาได้เนาะแล้วก็แต่ไม่ใช่สไตล์แบบว่าเอามาแค่กระดาษเปล่าแล้วบอกว่าพี่ก๊อฟเฉลยให้หน่อย อ่ะมันง่ายไปมันสบายไปนะครับอย่างน้อยทำมา เนาะทำมา แล้วมันโอเคผมทำถูกไหมหนูทำถูกไหม นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปัญหาที่พบเจอมาก็คือ ส่วนใหญ่แล้วนะครับพอน้องได้การบ้านมาเนี่ยนะ เราจะยังไม่ได้ติวหมายถึงพี่ยังไม่ติวให้น้อง พอ พี่อธิบายไปบางอย่างก็บอกตามตรงว่างงน้องก็งงเพราะน้องยังไม่ได้ติวกับพี่แต่น้องเรียนกับอาจารย์มาแต่ละ sec ก็จะมีความแบบ detail เล็กน้อยที่ ไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ต้องบอกตามตรงเลยนะแต่ข้อสอบคือถ้าพูดถึงการสอบนะครับการสอบเราจะสอบเป็นข้อสอบชุดเดียวกัน midterm มีข้อสอบสี่ข้อเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะครับแต่การบ้านเนี่ยคือแต่ละ sec ไม่เหมือนกันนะแต่ข้อสอบคือข้อสอบเหมือนกันทุกคนทุก sec นะครับทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องการบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแหละพี่จะไม่ได้ไปตามเฉลยให้นะครับ ทุกข้อนะครับเออถ้ามันมีชุดเดียวสบายเลยพี่เฉลยให้พวกเราทำตามได้นะครับ สามารถเขียนเขียนเขียนส่งไปเอาคะแนนได้แต่อันนี้พออาจารย์แต่ละ sec การบ้านไม่เหมือนกันนะครับพี่ก็ไม่สามารถจะไปตามนะเก็บทุกข้อทุก sec ได้ เนาะอย่างบาง sec อ่ะมันจะมีข้อที่การบ้านที่ใกล้เคียงข้อสอบอันเนี้ยพี่ก็จะ พยายามนำมาเฉลยในห้องนะครับเพิ่มเติมให้นะแต่บาง sec ก็จะออกยากเกินข้อสอบไปจริงๆหรืออาจารย์ไม่เคยเปลี่ยนโจทย์เลยเป็นโจทย์การบ้านเมื่อประมาณสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปีที่แล้วณปัจจุบันการบ้านก็ยังเป็น เซตเดิมถามว่าเอาไปออกข้อสอบไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับก็พี่ก็จะไม่ไม่ได้ไปตามแบบนั้นนะเพราะว่าพี่อย่างที่บอกมันมีข้อสอบอยู่นะครับแล้วพี่ก็จะดูว่าแนวโน้มของข้อสอบเทอมนี้เป็นอย่างไรการบ้าน sec ไหนใกล้เคียงข้อสอบจริงนะพี่จึงจะไปเน้นย้ำตรงนั้น เนาะโอเค อ่าโอเคเคลียร์เรื่องการบ้านนะครับ ทีนี้วิธีการสอนพี่คือพี่จะสอนตามหลังอาจารย์ นะน้องจะต้องเรียนกับอาจารย์ นะไปสมมติบทที่หนึ่งนะน้องอาจจะเรียนจบละนะพี่ถึงจะเริ่มขึ้นบทที่หนึ่ง นั้นทุกคนจะได้ step เหมือนกันนะเคยเคยสอนไปก่อนแล้วนะหมายความว่าเคยสอนไปก่อนอาจารย์ พี่สอนนำอาจารย์ พอพี่สอนนำอาจารย์ น้องไปเก็บกับอาจารย์ เรียนกับพี่เข้าใจละแล้วไปเรียนกับอาจารย์อีกสรุปงง นะครับเออพี่ก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เก็บรวดเดียวนะครับ ตามหลังอาจารย์ทุก step เนาะโอเค ประมาณนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับว่า <laughs> ในส่วนการบ้านทำก่อน ได้ทำไปเลย แต่ต้องส่งนะครับ แต่ต้องมีส่งอาจารย์เข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่มาเก็บมาทบทวนนะครับ มาติวให้เยอะละนั้นไม่ต้องกลัวถึงวันสอบน้องทำข้อสอบได้แน่นอนนะครับ ถ้าทำตามพี่ เนาะโอเค เอ่อแล้วก็เรื่องอะไรอีก อย่าลืมนะครับ จะขาดจะลาบอกกันก่อนเนาะ ใครมีคำถามไหมครับพิมพ์มาได้นะครับ เป็นช่วงวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาเจอกันนะครับ มีไหมมีคำถามอะไรไหมพิมพ์มาได้นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเรียนใครเครียดวิชานี้อยู่ นะ โอเค พูดถึงข้อสอบแล้วกันนะครับ ข้อสอบมีอยู่ midterm อยู่สี่ข้อนะครับ ข้อละสิบคะแนน คือเกณฑ์คะแนนเราจะแบ่งนี้ครับ มีอยู่ร้อยคะแนนนะครับ เทอมนี้ก็คือแบ่งเป็น midterm สี่สิบเปอร์เซ็นต์ final ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็น อ่า assignment นะครับ งานในห้องเรียน quiz แล้วก็การบ้านอ่าต้องส่งให้ตรงเวลานะครับ ห้ามขาดส่งนะ อันนี้ต้องส่ง และที่สำคัญ บางคนบอกเฮ้ยคะแนนเข้าเรียนแค่สิบคะแนนไม่เข้าเรียนก็ได้วะเพราะตื่นไม่ทันมันเช้ามากไม่ได้นะครับ มีน้องที่หมดสิทธิ์สอบ หลายคนแล้วนะครับ หลายคนแล้ว คือมีปีหนึ่งอันนี้อยากเล่าให้ฟังมากนะครับ เป็นรุ่นพี่พวกเราเนี่ยแหละ ตอนนี้เขาน่าอยู่จะอยู่ประมาณ น่าจะจบไปแล้วเป็นบัณฑิตไปแล้วนะครับ เขาสองคนนะครับ ก็มาเรียนกับพี่แหละนะครับ เป็นแฟนกันนั่งหน้าด้วยกัน จริง ๆ เหมือนเหมือนเขาจะเคยมาเรียนมาแล้วรอบนึงอย่างเงี้ย แล้วเขา F นะครับ ไม้สองก็เลยมาเรียนพิเศษกับพี่ทั้งสองคนประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เขาก็มานั่งเรียนตลอดเออเข้ากับพี่คือเข้าเรียนนั่งหน้าตลอดอย่างเงี้ยครับ แต่ปรากฏว่าสองคนเนี้ยนะครับ พอถึงวันเข้าเรียนกับอาจารย์เขาไม่ค่อยเข้า เออ midterm ก็ไม่มีปัญหา ทั้งสองคนได้คะแนนสามสิบบวกบวกจากสี่สิบคะแนน ซึ่งยังไงก็ลุ้น A ได้นะครับ ทั้งสองคนเลย แต่ปรากฏว่าพอไปถึง final ครับ ประกาศรายชื่อมาน้องสองคนนี้หมดสิทธิสอบ มานั่งคุยกับพี่ก๊อฟเสียใจมากนะครับ หมดสิทธิสอบเพราะอะไรครับ ไม่เข้าเรียนครบ ถึงเกณฑ์ที่อาจารย์ตั้งไว้ นะถึงแม้จะได้คะแนนสามสิบบวกบวกจากสี่สิบแต่ก็ต้องทิ้งไปนะครับ แล้วก็ไปลง เทอมอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าเรียนสำคัญมาก เนาะห้ามขาดไม่งั้นจะได้มส อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ การบ้านก็ต้องส่งให้ครบนะ นะทำได้ไม่ได้ทำไปก่อน แล้วก็ส่งไป นะ โอเค ส่วนเรื่องพื้นฐานนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ พี่ปรับพื้นฐานให้ทุกคนอยู่ละเอออย่างวันนี้ก็จะเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยเนาะเริ่มจากการแตกแรงเลย โอเคนะครับ ถ้ามีคำถามพี่ขอเวลาต่ออ่ะ iPad เข้าไปแป๊บหนึ่ง ถ้ามีคำถามพิมพ์มาได้นะครับ เป็น direct message ก็ได้นะครับ